ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการถอดอาท้ายเดิมของ CB ห้าร้อย F นะครับ
อ่าครับผมวันนี้ผมกับช่างหน่วยก็จะมาสอนวิธีการถอดท้ายเดิมของ CB ห้าร้อย F นะครับผมแล้วตัวนี้เนี่ย ห้าร้อย อาร์ ถอดได้เหมือนกันไหมครับ
อ่าถอดเหมือนกันนะครับ เหมือน ห้าร้อย อาร์ นะครับ
อ่าครับผมตัวนี้ท้ายของ ห้าร้อย F กับ ห้าร้อย อาร์ จะเหมือนกันนะครับผมวิธีการแรกต้องทำยังไงครับ
อ่าเริ่มจากการถอดเบาะคนซ้อนนะครับ
อ่าพอถอดเบาะคนซ้อนออกมาแล้วก็จะเป็นจุดยึดสี่จุดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วตัวนี้เราถอดจุดยึดได้เลยไหมครับผมหรือว่าต้องทำอะไรก่อนครับ
อ่าผมแนะนำให้ถอดตัวปลั๊กก่อนนะครับ เป็นปลั๊กไฟเลี้ยว ปลั๊กไฟสองป้ายนะครับ
อ่าก็จะเป็นสามสีตัวนี้นะครับผมเป็นสีขาวฟ้าสีส้มตัวนี้นะ อ่าทำไมเราต้องถอดปลั๊กก่อนครับผม
อ่าถ้าไม่ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เวลาดึงสายมันจะติดตัว อ่าสายไฟเลี้ยวสายไฟสองป้ายนะครับ
อ่าครับผมมันก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวเดิมตัวนี้นะถ้าเราไม่ดึงปลั๊กอะเวลาถอดมันจะดึงกับตัวตรงนี้ออกไปด้วยใช่ไหมครับผมจะทำให้ตัวท้ายไม่ออกไปนะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าตัวนี้ก็ถอดแค่สามตัวใช่ไหมครับ
ถอดสามตัวนะครับ
ของไฟท้ายไม่ต้องถอดใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าตัวนี้เวลาถอดท้ายเดิมเนี่ยตัวไฟท้ายไม่ได้ออกไปด้วยนะออกแค่ตัวท้ายกับไฟเลี้ยวนะครับผม อ่าพอถอดเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ
อ่าคลายน็อตตัวท้ายนะครับ สี่ตัวนะครับ
อ่าครับผมก็ในตระกูลพวกตัวตระกูลห้าร้อยของ Honda นะมันจะเป็นน็อตอยู่ด้านในนะครับผมเป็นน็อตแทงลงไปนะครับ อ่าพอคลายน็อตสี่ตัวเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ
อ่าเราก็ สามารถดึงได้ได้เลยนะครับ ค่อยๆดึงสายนะ
อ่าก็อย่างที่ผมบอกนะถ้าไม่ดึงปลั๊กออกก่อนนะครับผมปลั๊กมันก็จะติดอยู่กับกล่องเดิมแล้วก็ดึงไม่ออกนะครับ อ่าท้ายเดิมออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมถอดได้เองไม่ยากเลยนะครับ อ่าก็ตัวจุดยึดเวลาเราถอดท้ายเดิมออกเนี่ยมันจะมีสี่จุดอย่างนี้ใช่ไหมครับผมอ่าแล้วอย่างนี้เวลาเราติดตั้งท้ายสั้นนี่เรายึดกับตัวนี้แทนได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สามารถยึดแทนได้เลย มีตัว
อ่าก็จะเป็นสี่จุดตรงนี้นะครับผม ไอ้รูบนก็เอาไว้ใส่พวกสายไฟพวกอะไรได้ปกติเลยนะ
ใช่ครับ